กลับมากันอีกช่วงหนึ่งนะคะกับช่วง Seoul Inside ค่ะวันนี้นะคะลูกแก้วก็จะมารายงานข่าวให้เราฟังนะคะน่าติดตามมากๆเลยค่ะ
เริ่มต้นข่าวแรกของ Seoul Inside วันนี้นะคะ ก่อนที่จะพักเบรกค่ะ กับเรื่องราวของยุนจงชินนั่นเองที่ล่าสุดได้ปล่อยมิวสิกวิดีโอในรูปแบบแอนิเมชันด้วยนะคะ กับเพลง Gray City นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่ามาแปลกเลยทีเดียวนะคะสำหรับศิลปินรุ่นใหญ่อย่างยุนจงชินค่ะ ที่ผลงานล่าสุดเพลง Gray City ที่เข้าร่วม featuring กับ Swings นะคะได้ออกมาในรูปแบบแอนิเมชันค่ะ ซึ่งผลงานชิ้นนี้นะคะเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ของยุนจงชิน Monthly Project นั่นเอง ที่ในแต่ละเดือนเนี่ยยุนจงชินจะร่วมงานกับศิลปินคนอื่นๆที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
가운데 뭐가 진짜 내 맘일까? 그 선택들이 날 지금 여기로 데리고 왔을 텐데.
แรปเปอร์ชื่อดังอย่าง Swings นะคะได้เข้ามาร่วมงานนี้ในฐานะโปรดิวเซอร์ค่ะ และร่วมร้องในท่อนแรปด้วยนะคะ ซึ่งการที่ MV ได้ออกมาในรูปแบบแอนิเมชันเนื่องจากเพลงนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจจากเกมมือถืออย่าง Gray City 2 นั่นเองค่ะ เป็นเกมแนวสืบสวนสอบสวนนะคะ โดยภาคแรกที่ออกมาในเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว โดนใจยุนจงชินเป็นอย่างมากค่ะทำให้เขาอยากร่วมงานกับผู้ผลิตเกมในครั้งนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งยุนจงชินค่ะได้ทำโปรเจกต์นี้นะคะร่วมกับศิลปิน K-POP มาแล้วมากมายค่ะ ทั้งโกยุนอา คิมวันซอน และสมาชิกวงวินเนอร์อย่างคังซึงยุนและซงมินโฮนั่นเองค่ะ
그래 아직 난 한 12년쯤 더 살아봐야겠지만 난 이대로 영원히 젊게 느끼는 그대로를 표현해. 왜 내 짧은 삶에서 내가 또
แฟนๆทั้งหลายก็อย่าลืมติดตามผลงานล่าสุดของเขาด้วยนะคะ